สวัสดีครับวันนี้วันที่วันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับ วันนี้พามาดูการตั้งด่านนะครับของสน.ทองหล่อนะฮะขณะนี้รถติดถึงปากซอยสุขุมวิทยี่สิบสองนะ เดี๋ยวพามาดูนะครับ สามเลนนะครับสามเลน นะฮะ ตอนนี้สามเลนบีบเหลือหนึ่งเลนนะครับ ให้ดูนะครับสามเลนบีบเหลือหนึ่งเลนนะฮะ อ่าตรงนี้เกิดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าไหร่นะครับ อืม นี่นะฮะ เดี๋ยวพามาชมนะครับ เนี่ยมีป้ายหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร อ่าท่านกฤษดาซอประเสริฐนะ นี่นะฮะเดี๋ยวพามาชมนะครับ การตั้งด่านของสน.ทองหล่อนะครับ มีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับหน้าด้านหน้า ตรงจุดตรวจค้นน่าจะมีนะครับ แต่ว่า กล้องอ ใช้งานได้หรือเปล่า ขนาดนี้คือ ที่ดูจุดที่ดูนะครับ ไม่มีจอของ ซี ซี ที วี ให้ดูนะครับว่าใช้งานได้ไหม ตัวนี้น่าจะเป็นกล้องบลูทูธนะ นี่นะฮะตัวนี้นะครับเป็นกล้องบลูทูธไม่มีสายไฟนะครับ อืม เพราะกล้องตัวหน้าเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่าไม่ทราบนะฮะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เห็นคือรถตาขนาดนี้รถติดถึงสุขุมวิทยี่สิบสองนะครับ นี่ฮะ แล้วตรงนี้เกิดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าไหร่ครับ นี่นะฮะเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าไหร่ ตรงนี้นะฮะตรวจค้น นี่ฮะมี body camera นะครับเปิดหรือเปล่า พี่ครับ ตอนนี้รถติดไปถึงสุขุมวิทยี่สิบสองฮะทะลุไฟแดงไปแล้ว ท่านระบายหน่อยได้ไหมครับ
ระบายระบายหน่อยพี่เบนระบายระบายหน่อยระบายหน่อย
อ่าครับ อ่า แล้วกล้อง ซี ซี ที วี ตัวนั้นนะครับเป็นบลูทูธหรือว่าอะไรครับ
โอ้ยยาวโอ้ยยาว
ไม่มีสายเสียบนะฮะเนี่ยตัวนี้
ตอนนี้เนี่ยมันกำลังแก้ไขอยู่ตอนนี้ไฟมันไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่พอลังพี่กำลังซ่อมอยู่เนี่ยกำลังดับดับติดติดอยู่นะกำลังแก้ไขอยู่ครับ
อ่าครับ อ่า ครับฮะ
กำลังเริ่มกำลังเร่งแก้ไขอยู่
ครับผมครับ
เดี๋ยวรถเดี๋ยวพยายามโทรให้
ฮะฮะครับ เพราะว่ารถมันติดข้ามไฟแดงไปเลย
ทราบทราบเดี๋ยว
ฮะครับผมครับยังไงก็อย่าไม่อยากให้เกิดมลพิษนะตอนนี้รณรงค์ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่
เข้าใจเข้าใจ
ครับนะฮะ
ไม่อยากให้ติดเหมือนกัน
ครับผม
พยายามเร่งโทรให้ครับ
อ๋อฮะนะ ตรงนี้ก็จุดไฟส่องสว่างเพียงพอนะครับในการตรวจค้นอันนี้ชื่นชมนะครับ แต่ว่าเผอิญว่าเราไม่เห็นอของ ซี ซี ที วี เนาะ เราไม่เห็นจอที่โชว์ ซี ซี ที วี นะครับ อืมแล้วเผอิญกล้องตัวนี้ ซี ซี ที วี ที่ตั้งตัวนี้มันไม่มีสายไฟเนาะ คือเราไม่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่ยืนยันนะครับว่ากล้องใช้ได้ทุกตัวไหม แต่คือตอนนี้ที่เห็นเนี่ยคืออ่า ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะ อ่าตัวนี้นะครับที่เสาสีเหลืองเนี่ย ไม่มีการเสียบปลั๊กนะครับตัวนี้ ไม่มี อ่าผมอยู่ในพื้นที่นี่ครับพี่
ผมทำงานคุณมากวนอะไรเนี่ย
แล้วผมผมไม่ยุ่งอะไรอ่ะคุณ
ไปไปไป
ผมไม่ได้ยุ่งกับคุณผมเดินมาดู
พื้นที่ปฏิบัติการเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้คุณกั้งโพลิสไลน์จะจับไหม
อะไรเขาทำงานกันอยู่คุณ
ไม่ผมผมไม่ยุ่งกับการตรวจค้นไหม
เป็นอะไร
คุณน่ะเป็นอะไร
เดี๋ยวพี่อยู่บนขออนุญาตอยู่บนฟุตบาทนะ
ไม่ผมสงสัยเห็นตัวนั้นมันไม่มีนี่ผมก็เดินไปดู
แจ้งแล้วเดี๋ยวกำลังแก้ไขแป๊บนึงผมขออนุญาต
ผมสามารถเดินไปดูได้ไหม
ตำรวจเขาทำงานกันอยู่เห็นไหม
กำลังแก้ไขอยู่
เอาแล้วผมไม่ยุ่งกับคุณไหม
คุณไม่ยุ่งกับคุณพูดไม่หยุดเลย
ไปไปไป
ผมไม่ยุ่งกับคุณไหมผมแม่พูดของผมคนเดียวผมไม่ได้ไปยุ่งกับคุณเลยนะ
เป็นอะไร
เสียงเสียเวลา
ไปกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไป
พื้นที่ปฏิบัติหน้าที่
เดี๋ยว
อยู่ข้างนอก
โพลิสไลน์คุณไม่ได้ตั้ง
พี่คุณเล่นอะไร
ผมอยู่บนฟุตบาทแล้วตะเกียมีรถบังอยู่คุณจะมาบอกว่าผมไม่ปลอดภัยไม่ได้
ไปไปไปเข้าไปเข้าไป
อ่ามีหน้าที่ทำงานทำงานไป
ไปดูป้าย
จะจับไหม ถ้าจะจับก็จับ
จะเสียงดังทำไมครับ
ไม่แล้วถามว่าเขาพูดถึงพฤติกรรมกับผมยังไงพี่
เดี๋ยวผมไม่เดี๋ยวไปฟังผมผมหัวหน้าจุดเดี๋ยวผมคุยเองนะ
กับพี่อ่ะผมโอเคนะ
โอเคพี่ฟังผม
เราเข้าใจกันนะ
ไปเดี๋ยวผมคุยเองไปพี่ไป
แต่ไม่ใช่ไม่
มีหน้าที่ไปทำ
ผมคุยเองไป
ผมคุยกับหัวหน้าชุดอยู่
ขออนุญาตที่พี่อยู่บนฟุตบาทเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วกัน
เออไม่คือประเด็นนะผมอันนี้นะพี่
ตรงนี้เดี๋ยวผมกำลังแก้ไขให้
ผมเห็นว่าเออผมเห็นมันปลั๊กมันไม่เสียบตัวนั้นไม่เสียบตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้
ตอนนี้ไฟ เดี๋ยวผมเสียบไปดูไฟพอเสียบปุ๊บไฟมันดับผมกำลังแก้ไขอยู่
เออครับ คือพี่แก้ไขผมโอเคไงอ่าแต่คือผมก็สะท้อนให้เห็น
เออผมกำลังแก้ไขแป๊บนึง อ่าโอเคโอเค
เออเราถามว่าผมไม่ได้ไปยุ่งกับการตรวจค้นเลย
เดี๋ยวขออนุญาตอยู่ด้านบนแล้วกันเดี๋ยวด้านล่างเขาดูหน้าที่กันอยู่เดี๋ยวอยู่ด้านบนแล้วกันพี่
เออ
เดี๋ยวแก้ไขให้ ไม่มีปัญหา
ถ้า
ไม่ได้ไม่ต้อง
ไม่ถ้าไม่จบปัญหาเยอะผมไปร้องเจเลนะ
ไปไปเดี๋ยวขออนุญาตแล้วกัน
เออ
ได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วกันทั้งคู่
ไม่ผมไม่ได้ไปยุ่งกับการตรวจค้นเลย มันเป็นอะไร ทำถูกต้องทำไป มีตัวนี้เสียบนะครับแต่ใช้งานได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะขณะนี้ผมไม่เห็นจอนะ อ่า เออเนี่ย
เชิญข้างนอก
เอาไงครับ
เชิญข้างนอก
จะจับไหมพี่
ไปเชิญข้างนอกไป
จับก็จับ
ตรงนี้พื้นที่
ไม่พี่อย่าโดนตัวผม
ตรงนี้พื้นที่ปฏิบัติงาน
อาจจะจับใช่ไหม
เดี๋ยวเวลา
พฤติกรรมแบบนี้นะ
เชิญเชิญพี่เชิญข้างนอก
ท่านบอกฟุตบาท มีกฎหมายข้อไหนผมเดินบนฟุตบาทคุณบอกไม่ให้ผมเดินลงไปผมก็ไม่เดิน
เอาแล้วไปเดี๋ยวผมคุย
อ่า
ก็เสียเวลา
พื้นที่ปฏิบัติหน้าที่มันมีป้าย
เดี๋ยวป้ายอยู่ไหน
ไปดู
เห็นแล้วแล้วผมต้องไปยุ่งกับคุณไหม
ต้องตะคอกด้วยเหรอ
เอาแล้วคุณจะพูดกับผมยังไงคุณตะคอกพวกคุณนะตะคอกผมก่อนวิดีโออัดไว้หมดนะ
อ่าผมก็มีไป
เหมือนกัน อัดเหมือนกันคุณเข้าในพื้นที่ปฏิบัติ
อ่า
พื้นที่
หน้าที่
อ่าคุณ
ตรงเนี้ยคุณไม่ควรเดินเข้าไป
ไม่ผมเกิดข้อสงสัยผมก็เดินไปดูแล้วผมไปยุ่งกับพวกคุณไหม
ยืนดูอ่ะยืนตรงนี้ก็เห็นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเข้า
อันนี้ผมชี้แจงพี่แล้วนะ
อ่า
อ่า
ผมไม่ได้
ก็ไอ้นี่แล้วผมก็เดินออกมาผมไอ้นี่
พี่ฟังพี่ฟังพี่
ผมไอ้นี่แต่ถามว่าเขาโวยวายอะไรกัน
พอแล้วไม่ต้องไปเราทำหน้าที่เราไป
เออ
เดี๋ยวพี่ก็อยู่ได้ไปพี่ก็
ฟัง
อย่าไปลงไปข้างล่างไปรบกวนกันแล้วกันต่างคนต่างทำไปพี่ทำงานหน้าที่พี่อยากตรวจสอบอะไรตรวจไปเดี๋ยวผมจะแก้ไขอะไรที่พี่แนะนำให้โอเคนะ
เออ ผมไม่ได้ตรวจนะคือผมพี่รับ
เนี่ย
อ่าพี่พร้อมแก้ไขผมโอเค
โอเคเนี่ยรถหลวงคุณเข้าหาไม่ได้อันนี้ผมก็พี่ก็ไม่เอาแล้วพี่ไปลงแล้ว
ทำไมครับ ผมไม่ได้แตะอะไรเลยนะ
เข้ามาไม่ได้
อย่างนั้นพี่เอาป้ายมาตั้งตรงนี้อ่ะ
ตรงเป็นอุปกรณ์ของหลวงคุณเข้ามาไม่ได้
ผมไม่ได้จับ
ก็เข้ามาไม่ได้
อ่ะยังไงพี่
เอาเลยพี่เอาเลยไม่ต้องเลือกก่อน
จะจับก็จับอ่ะเอาไหม
ผมไม่อยากจับพี่หรอก
อ่ะจะจับก็จับ
พี่อยู่ตรงนี้พอแล้วผมไม่อยากจับหรอกเอาตรงนี้พี่พอแล้วนะโอเค
เออฮะ
ดังมาอยู่บริเวณนี้
ไม่คือพี่พี่ไปดูนะใครเสียงดังใส่ใครก่อนกูกันมาเป็นกลุ่มเลย
พอแล้ว รู้แล้วนะจบแล้วไม่มีจบแล้วจบแล้วไปไป
อ่า
ขออนุญาตพี่ขออนุญาตนิดนึงตรงนี้มันเป็นที่ของรถหลวงนะอ่า
ฮะ แล้วผมอยู่ตรงนี้คุณก็ยังเดินกูกันมา
พี่จะเดินพี่ก็เดินเลยนะครับแต่บริเวณเนี้ยพี่ลงเข้าไปไม่ได้นะครับของราชการนะครับ
เดี๋ยวนะ
พี่เข้าไปในรถในอะไรไม่ได้นะ
ผมไม่ได้จับอะไรเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จับแต่พี่เข้ามา
เออฮะ
พี่เข้ามาไม่ได้
พี่ครับอ่าพี่ควบคุมลูกน้องพี่ให้ได้นะ
พอแล้วพี่มาครับอ่าไปพี่เดินพี่เดินเดินไปแต่พี่อย่าเข้ามาบริเวณนี้นะขออนุญาต
อ่า อ่า ผมจับอะไรผมไม่ได้จับเลย
ไม่ให้เข้ามา เฮ้ยอยู่หารอบบริเวณแล้วกันแค่นี้พอแล้ว
เออ
ไม่ต้องไปเดินเข้าไปมันนะ
เดี๋ยวนะผมอะวันที่ตั้งด่านตัวอย่างอะผมก็อยู่นะเขาบอกว่าตั้งโพลิสไลน์ นะ
โอเคแล้วโอเคแล้วไหม
มา
โอเคนะ
อืม
ไปพี่จะได้จบเรื่องนะผมขออนุญาตว่าพี่ไม่ต้องเข้าบริเวณตรงนี้นะตรงนี้มันเป็นที่ของหลวงนะอ่าโอเคพี่เดินพี่เดินไป
อืม
นะอ่าพี่เดินพี่เดินไปนะครับทางเท้าแต่ตรงนี้อย่าเข้ามาโอเคไหมครับ
นะ อ่าครับอืม
พี่เดินพี่เดินไป
นะ นะฮะ กูกันเข้ามานะครับตะคอกผมก่อน อ่าฮะใครกันแน่ที่ยั่วยุนะครับ อืม กล้องสองตัวใช้ไม่ได้แน่ๆนะครับ เออผมทักมีสิทธิ์ทักท้วงนะผมเป็นประชาชน เงินเดือนพวกคุณมาจากภาษีเงินประชาชนนะครับ อืม
พี่พี่ผมเตือนแล้วว่าอย่าเข้ามาพี่เห็นแสงไหม
จะจับไหม
เฮ้ยโวยวายอะไรออกไป
ไม่ไปถูกคุณไปนี่ลูกพวกคุณก่อน
ทำไมคุณต้องตะโกนเสียงดังด้วยไม่เข้าใจ
เอาแล้วเขาตะโกนหาผมไหม
เขาเชิญคุณออกดีๆเห็นไหมเนี่ย
ตะโกนตรงไหนผมบอกว่านี่ป้ายพี่เห็นไหมว่าอย่าเข้ามา
เอาแล้วเนี่ยเห็นไหมเราก็ลากเขามาเรื่อยๆ
อย่าเข้ามา
คุณก็ไปยืนดูเลยไปยืนดูตรงนั้นได้เลยไปยืนดูนู่น
นู่นนู่นนู่นไป ไปยืนดูไป
ผมมีจุดให้ยืนอยู่ครับ
เอายังไงครับอ่ะไม่จบใช่ไหมพี่
เฮ้ยเป็นอะไรคุณเป็นอะไรกับตำรวจเนี่ยฮะ
อืม
ผมเห็นหลายรอบแล้ว
อาจจะจับใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
อาจจะจับนะ
เลิกด่านเลยปะ
อ่าจะจับไหม
เฮ้ยอย่าไปยอมมันดิ
แต่ว่าสั่งแล้ว แต่ว่าสั่งแล้ว
มาเสียงดังตรงนี้ทำไมครับเพื่ออะไรครับ
มาโวยวายโวยวายอะไรเนี่ยขัดขวางปฏิบัติหน้าที่เหรอ
อาจจะจับไหม เดี๋ยวขัดขวางตรงไหนคุณต้องพิสูจน์ให้ได้นะ
โอ้
คำพิพากษาศาลฎีกามีมาแล้วนะ
ผมก็เปิดกล้องอยู่ผมก็มี
อ่ะผมก็ไม่ได้ว่าคุณต้องเปิดกล้องขออนุญาตผมยัง
พอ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 
กล้อง body camera ก็มี
แล้วโวยวายทำไม
ทำไมคุณมีปัญหาอะไร
คุณโวยวายทำไม
ออกไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น
จบไปพี่
ดีไม่ได้เหรอ
คุยกันดีๆ
ผมรำคาญ
พี่ผมคุยกับพี่ดีไหม
คุยกันดีๆคุยกันดีๆโอเคจบแล้วพี่
อ่ะผมพูดกับพี่ดีลูกน้องพี่เริ่มก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวผมเลิกด่านแล้วผมไม่ต้องทำแล้วพอแล้วเลิกไป
ลูกน้องพี่เริ่มก่อนนะ
แล้วมาตะโกนโวกเวกโวยวายตรงนี้ทำไม
ไปดูวิดีโอ body camera ของพวกคุณนะว่าใครเริ่มก่อน เนี่ยทำรถติดเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อืม ก็ไม่เข้าใจนะกูกันมาจังเลย บอกจะจับไหม เออ นี่นะ นี่นะดูนะ ดูนะฮะรถติดขนาดนี้นะครับ อ่าแล้วยังไงอ่ะผมจะถ่ายกี่รอบมันก็สิทธิ์ของผมอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวงานนี้น่าจะได้ถกเถียงกัน นะ